ตื้อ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  โอเคครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนนะครับอยู่กับรายการ DDK Gaming นะครับ
I was walking with the ghost.
ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Roblox เช่นเคยนะครับผมอยู่กันใน map ที่ชื่อว่า Theme Park ทู นั่นเองนะครับผมเนาะวันนี้เราก็จะมาพาทัวร์สวนสนุกของผมนั่นเองนะครับผมชื่อว่า Funland Park Funland Park โอเคนะครับผมเนาะวันนี้เราจะมาทัวร์สวนสนุกของผมนั่นเองนะครับผมเนาะซึ่งความเป็นมาของสวนสนุกนี้นะครับผมก็ผมเล่นตั้งแต่ตอนประมาณสักเด็กเด็กหือหมอยมากทุกคนครับ ตั้งแต่มีหมอยแค่เส้นสองเส้นนะครับผมเนาะก็ตอนนั้นก็เพิ่งเล่นเกม Roblox เป็นครั้งแรกๆนะครับผมเนาะแล้วก็ยังใช้ชื่อจริงในการเล่นเกมนี้อยู่นะครับผมเนาะแล้วก็เอาจริงนะครับไม่คิดว่ามันจะใหญ่โตขนาดนี้ <laughs> ทุกคนดูสินี่คือที่ผมสร้างมานะครับจากเด็กที่เห่อหมอยนะครับตอนนี้เป็นเด็กมหาลัยแล้วนะครับผมเนาะนี่นะครับนี่คือสภาพนะครับผมเนาะคือตอนนั้นน่ะผมติดเกมนี้มากเว้ยทุกคนแล้วแบบตอนมหาลัยอ่ะช่วงเนี้ยคือไม่ได้เล่นเลยอ่ะทุกคนครับเมื่อก่อนอ่ะคือติดมากเล่นกันแบบเก้าสิบชั่วโมงอะไรเงี้ยเก้าหรือสิบชั่วโมงนะครับไม่ใช่เก้าสิบชั่วโมงทุกคนใจเย็น <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับผมเนาะก็ใหญ่ปะทุกคนใหญ่ปะนี่ดูความใหญ่โนนี่แค่หนึ่งส่วนสองนะครับผมเนาะยังไม่ครึ่งหนึ่งนะครับทุกคนครับเราไปดูกันดีกว่าเนาะปะอ่ะเราเข้าไปดูนะครับผมโอเคนะครับอันนี้คือป้ายป้ายป้าย welcome เหรอเนี่ย นี่นะครับผมมีป้าย welcome ด้วย Welcome Funland Park โอ้มีมี Nyan Cat ด้วยทุกคนครับ Nyan Cat ลายธงชาติไทยนะครับผมเนาะบ่งบอกว่าเป็นคนไทยทำนะครับตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นร้านขายน้ำผลไม้นะครับผมเนาะใช่ไหมครับร้านขายน้ำผลไม้หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ครับคุณนี่เป็นร้านขายนมนะครับจริงเหรอครับเอ้าขอโทษด้วย <laughs> นี่อะไรอ่ะอ๋อนี่ร้านขายพิซซ่านะครับผมเนาะพิซซ่าทำไมร้านเล็กจังเลยอ่ะอันนี้ก็น่าจะเป็นร้านขายหมวกโจรสลัดนะครับผมเนาะก็ตรงแถวนี้นะครับก็จะเป็นโซนแบบทางเข้านะครับผมเนาะเอาไว้แบบว่าซื้อของ gift ชง gift shop อะไรเงี้ยกลับบ้านนะครับผมเนาะเออตรงนี้ก็จะเป็นอะไรเนี่ยโอ้มีขายผลไม้ด้วยนะครับผมแตงโมแตงโมแตงโมแล้วก็อะไรเนี่ยมะเขือเทศเหรอเฮ้สตรอเบอรี่เหรอ <laughs> คุณครับคุณครับคุณขายอะไรเนี่ยครับสตรอเบอรี่หรือมะเขือเทศวะเนี่ยฮะมองไม่ออกเลยคุณพี่แม่งลูกกลมดิกเลยคุณพี่นี่อะไรเนี่ยอ้าวเดี๋ยวนะคุณลุงซานต้าครับมาผิดฤดูหรือเปล่าครับนี่มันฤดูฝนนะครับคุณซานต้าแล้วยังไม่ถึงวันคริสต์มาสด้วยนะครับผมคุณมาจากไหนเนี่ย อ่ะตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นร้านขายเนี่ย ร้านขายป๊อปคอร์นอ๋อร้านขายแบบพวกขนมขนมหวานเนาะแบบเอามากินแบบกบเก็บกบเก็บนะครับผมเนาะแล้วดูดิทุกคนห้องน้ำ <laughs> รู้สึกว่าห้องน้ำที่คุ้นๆเนาะสีเนี่ยแดงขาวน้ำเงินนะครับ <laughs> ลายลายอะไรนะลายอะไรนะ โอ้โหแต่ว่าห้องน้ำก็แบบ advance มากนะครับผมเนาะแล้วก็ตรงนู้นนะครับก็เป็นห้องน้ำเหมือนกันนะครับที่ลายโคตรจะ advance นะครับผมเนาะตรงนี้นะครับผมตรงไปก็จะเป็นแบบพวกเครื่องเล่นต่างๆนานานะครับผมเนาะที่ไม่รู้จะจัดตั้งไว้ตรงไหนดีนะครับผมคือแบบตอนนั้นคือผมตั้งมั่วมากทุกคนครับดูดิ <laughs> คือแบบไม่มีการแบ่งทรงแบ่งส่วนกันเลยนะครับผมเนาะตอนประมาณเด็กเห่อหมอยอะไรเงี้ยผมไม่เคยแบ่งส่วนเลยเลยนะครับผมเนาะก็แบบว่าแปะแปะแปะวางวางวางนะครับผมเนาะ และตรงนี้นะครับโซนทางขวามือนะครับผมก็จะเป็นรถคุณปู่นะครับซึ่งไม่มีอะไรนะครับผมเนาะก็แค่ วนแบบนี้นะครับวนมาทางนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นเนินนะครับขึ้นเนิน อุ้ยที่รักค่ะฉันเสียวจังเลยค่ะคุณครับไม่เป็นไรนะครับอุ้ยอุ้ยผมก็เสียวเหมือนกันครับอุ้ยเสียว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 จังเลยเสียวจังเลยอุ้ยมันจะร่วงไหมครับจะร่วงไหมครับอุ้ยตายแล้วมันจะร่วงไหมเนี่ยอ้ายอ้าว มีแค่เนี้ยโอ้ยไม่น่ากลัวเลยรถคุณปู่เนี่ย แต่ละเครื่องเล่นก็แปะแปะวางวางกันไปนะครับผมเนาะไม่มีอะไรนะครับผมเนาะตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับนี่ห้องน้ำฉุกเฉินนะครับผมเนาะเวลาแบบคนปวดขี้หรือจะอ้วกนะครับก็เข้ามาใช้บริการได้นะครับผมเนาะ ตรงโซนนี้นะครับผมก็เป็นโซนอะไรก็ได้ของผมนะครับซึ่งก็อะไรก็ได้ก็จริงเนาะ <laughs> วางเปะกันมั่วมากเลยเอาจริง ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นรีสอร์ทนั่นเองก็เป็นโรงอาหารนะครับผมเนาะนี่จะเป็นร้านอาหารนะครับดูสิครับโอ้โหร้านอาหารนี่คือแบบว่า ไม้มันจะผุพังไม่เอาจริง <laughs> กลัวแบบพังแล้วล้มคะเนขนาดอะไรเงี้ย ก็ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับผมนะครับก็สามารถมาซื้ออาหารกินกันได้นะครับผมตรงนี้นะครับแล้วก็พอซื้ออาหารกินกันเสร็จปุ๊บก็มานั่งตรงนี้กันได้นะครับผมแบบกินจิบจิบอร่อยอะไรเงี้ยกินจุ๊บจิบจุ๊บจิบนะครับผมเนาะ โอเคตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องเล่นจิปาถะนะครับผมเนาะแล้วก็มีอะไรไม่รู้หมุนๆนะครับผมเนาะ และต่อไปนะครับโซนต่อไปก็ต้องเป็นห้องน้ำอีกแล้วนะครับผมเนาะห้องน้ำที่มีหลายสีนะครับผมเนาะ <laughs> นี่คือ signature ของเรานะครับห้องน้ำหลายสีนะครับผมเนาะสีแดงสีขาวสีน้ำเงินนะครับผมเนาะตรงส่วนตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นเครื่องเล่นจิปาถะเหมือนเดิมนะครับผมเนาะก็ไม่มีอะไรมากนะครับแล้วก็ชื่อเครื่องเล่นชื่อนี้ว่า Freeze Fry Bree Fry Breeze อ่านชื่อถูกหรือเปล่าก็จะเป็นแบบว่าอะไรเนี่ยคล้ายๆไวกิ้งนะครับผมเนาะสามารถนั่งแล้วแบบเป็นเฮอริเคนแล้วแบบหมุนหมุนหมุนอะไรเงี้ยได้นะครับผมเนาะตรงนี้ก็จะเป็นอะไรเนี่ย เหมือนจะเป็นถ้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้วยแล้วแบบเราเป็นยืนอะไรเงี้ย โอเคนะครับตรงทรงนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับเอ้ยไม่ใช่โซนนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผมเราเดินเลาะไปที่อื่นดีกว่านะครับ โอเคครับผมทางซ้ายมือก็ <laughs> เครื่องเล่นมึนหัวนะครับผมใครที่ชอบเครื่องเล่นมึนหัวก็สามารถมาเล่นกันได้ตรงนี้นะครับ อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนฮาโลวีนนะครับผมเนาะ ตอนนั้นก็คือช่วงฮาโลวีนพอดีนะครับ ก็เลยเอาของฮาโลวีนมาตกแต่งตรงนี้นะครับผมก็กลายเป็นโซนฮาโลวีนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องเล่นหลาย ๆ เครื่องเล่นนะครับ ที่เอามารวมกันเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรเนี่ย รถไฟเหาะนะครับผม หรือไม่ก็รางแดงมรณะนะครับผมเนาะ <laughs> นี่คือชื่อที่ผมตั้งเองนะครับรางแดงมรณะนะครับผมเนาะ ก็ดูสิครับ ขึ้นไปปุ๊บก็หมุนติ้ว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 ประมาณนั้นนะครับผมเนาะ ส่วนตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นอะไรเนี่ย ตรงนี้จะเป็นบ้านผีสิงนะครับ แล้วก็เมืองหิมะนะครับผมเนาะ เราเราจะพาไปดูกันดีกว่ามา เฮ้ยเพื่อนเราไปด้วยสิ เพื่อนเราไปด้วย อุ้ยเพื่อนเรากลัวจังเลย อุ้ยนี่มันบ้านผีสิงนี่หว่า น่ากลัวจังเลยอะเพื่อน เออ มันน่ากลัวตรงไหนวะเพื่อน เอาจริงนะ มันไม่น่ากลัวเลยเลยนะ อุ้ยน่ากลัวจังเลยครับ อุ้ยมีแมว แมวตาแดง อู้อู้น่ากลัวจังเลย นายนี่ก็โอเวอร์เกินนะ อุ้ยโอเคนะครับ ตอนนี้เราออกมาได้แล้วนะครับผมเนาะ โอ้ยสูดอากาศข้างนอกนะครับผม โอเคนะครับ โซนต่อไปจะเป็นโซนเมืองหิมะนะครับผมเนาะ จากบ้านผีสิงมาเมืองหิมะนะครับทุกคนครับ หนึ่ง สอง สามชเวฟ โอ้โห โอ้ my god เมืองหิมะจริงๆทุกคนครับ <laughs> อุ้ยหนาวจังเลย หนาวจังเลย หนาวจังเลยเนี่ย หนาวมากเลย โอ้ไม่ไหวแล้ว ที่รู้นี่คือน่าจะเป็นหิมะปลอมนะครับผมเนาะ <laughs> จะเอาอะไรมากครับผม สมัยเด็กหือหมอยของผมสร้างนะครับผมเนาะ จะเอาอะไรมากล่ะ บ้านผีสิงผสมกับเมืองหิมะนะครับผมเนาะ ก็กลายเป็นเอ่อโกโก้ครัชนะครับผมเนาะ <laughs> อ่ะส่วนต่อไปนะครับ เราจะพาไปเล่นรางแดงมรณะกันดีกว่านะครับผมเนาะปะเดี๋ยวเราจะพาไปเล่นรางแดงมรณะกันนะครับ โอเค นั่งนั่งกลางดีไหมนั่งกลางดีไหมโอเค นั่งกลางดีกว่าปะโหดูสิครับ ทุกคนครับดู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 นี่ คนขึ้นเครื่องเล่นเยอะมากสองคนแน่โอ้โห เครื่องเล่นนี้ฮิตมากนะครับ ทุกคนครับ ขึ้นตั้งสองคนแน่นี่เพื่อนเราเสียวจังเลยอะเพื่อน นายเสียวคนเดียวไปเถอะ เราเล่นอะเล่นมาสี่ห้ารอบแล้วเนี่ย เสียวตรงไหนวะ ไม่เห็นเสียวเลย โอเค เราจะไปดูมุมมองบุคคลที่หนึ่งกันดีกว่านะครับ อ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันสูงจังเลยอะคุณพี่ สูง สูงจังเลย จะออกไปแตะขอบฟ้า สุดท้ายและฉันก็ไม่ได้แตะ เอา เอามีแค่นี้เหรอ เอาไม่ใช่ <laughs> โอเค จะลงแล้วเหรอ เฮ้ย จะลงแล้วเหรอ เฮ้ย จะลงแล้วเหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ขอทำใจก่อนฮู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 มาเลย มาเลย มาเลย มาเลยอ้าอย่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 าโอ้ยโอ้ยขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ฮะ แค่เนี้ย <laughs> ทุกคนครับจะเอาอะไรมากนะครับผมเนาะก็สมัยเด็กคือหมอยทำนะครับผมเนาะสมัยผมแบบเด็กคือหมอยอะไรเงี้ยทำนะครับอุ้ยอุ้ยลงแล้วลงแล้วลงแล้วอุ้ย อุ้ยเสียวเสียวจังเลยครับพี่อุ้ยเสียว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 อุ้ยเสียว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  เสียไปหมดทั้งเนื้อทั้งตัวแล้วครับตอนนี้นะครับผมเนาะ โอ้ยไม่ไหวแล้วเสียวจังเลยนะครับทุกคนครับอุ้ยเสียวมากเลยอุ้ยด้านล่างอะไรวะนั่นน่ะ อะไรเกลียวๆตรงนั้นวะน่ะโอ้โหเดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะว่าจะหมุนเกลียวจะหมุนเกลียวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นโอ้โห โอ้โหหมุนเกลียวโอ้ my gosh โอ้ my gosh จบแล้วเหรอเอ้า จบแล้ว <laughs> จบแล้วเหรอเดี๋ยวนะนี่เพิ่งนั่งไปเมื่อกี้นี้เองนะว่า ก็จบแล้วเหรอ จบแล้วโอเคจบก็จบนะครับผมเนาะ โอเคนะครับผมจากโซนเมื่อกี้นี้เดินออกมานิดนึงนะครับแล้วก็ทางซ้ายมือนะครับผมก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะครับผมก็คือโซนคริสต์มาสนั่นเองนี่ครับผม Jingle Bell Jingle Bell จริงแล้วโอละเวลนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นชิงช้าสวรรค์นะครับผมเนาะไปสู่นรกนะครับ <laughs> ใช่เหรอวะตรงนี้ก็จะเป็นอะไรเนี่ยห้องน้ำนะครับผมเนาะตรงนี้ก็จะเป็นแบบโซนเครื่องเล่นจิปาถะนะครับมีม้าหมุน มีอะไรเนี่ย มีแบบตกตึกอะไรเงี้ยเออก็สามารถมาเล่นกันได้นะครับผมเนาะสวนสนุกของผมก็ มีทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมเนาะโอเคนะครับ โอเคครับผมต่อไปนะครับเราจะไปสวนสนุกของเพื่อนๆดีกว่าเนาะว่าของเพื่อนๆเราเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมเนาะเริ่มต้นจากใครดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูก่อนนะว่ามีใครอยู่แถวนี้บ้างเอ่ยเพื่อนๆขอดูสวนสนุกหน่อยสิ ดูของเพื่อนหน่อยนะครับอันนี้ของใครเนี่ย อ๋อ Fancy Theme Park เหรอครับของใครอ่ะ อ๋อของโกโก้นะครับผมเนาะนี่มันมีขึ้นชื่ออยู่นะครับ Fancy Theme Park ของโกโก้นะครับผมเนาะโอเคกดไลค์ให้หน่อยนะครับโอเคกดไลค์ไลค์ไลค์โอเคกดไลค์โอเคเสร็จแล้วนะครับมาไปดูซิโอ้ my god เดินเข้ามานี่อย่างสวนสัตว์เลยนี่แม่งมีแต่รั้วเนี่ย <laughs> อย่าอย่ามูลีอย่ามูลี นี่อะไรเนี่ยมีร้านขายแฮมเบอร์เกอร์นะครับ ร้านขายป๊อปคอร์นมีม้าหมุนด้วยโอ้ my goodness มีม้าหมุนแล้วก็มีรั้วเต็มไปหมดเลยคุณพี่ อืมเป็นรั้วนะครับเป็นรั้ว ขายอาหารจิปาถะนะครับผมเนาะ มันก็ใหญ่ไหมก็ถือว่าใหญ่อยู่นะทุกคนครับ ใช่แต่ว่าไม่ค่อยมีเครื่องเล่นอะไรมากนะครับผมเพราะคนน้อยก็น้อยด้วยอะไรเนี่ยนี่คืออะไรป้ายเนี่ย ป้ายมีเหรอเนี่ยอะไรเนี่ย นากาโนะไม่ถูกใจสิ่งนี้ What the hell มี <laughs> อะไรวะเนี่ยนี่มันเครื่องเล่นอะไรวะเนี่ยมีอยู่แค่นี้เหรอคุณพี่เอาจริงดิ หมดแล้วเราเดินรอบแล้วเนี่ย เอาโกโก้นี่มันแฟนซีหรือเปล่าเดี๋ยวโกโก้มันไม่น่าแฟนซีได้นะเอาจริงมันน่าจะเละเทะเละเทะแฟนซีหรือเปล่าอะไรเงี้ย <laughs> อ๋ออันนี้ของน้องมีมนะครับผมเนาะน้องมีมมีม theme park โอเคนะครับผมมีรถจอดด้วยอู้รถจอดรถเยอะมากคุณพี่ oh my god รถมาจอดเพียบเลยนะครับผมเนาะ โอเคนะครับเราไปดูกันดีกว่านะครับผมอุ้ยมีแม่มดด้วยแม่มดแม่มดแม่มดน้อยโดเรมีนะครับมีขายมุงขายหมวกด้านหน้านะครับผมแบบพวก gift shop อะไรเงี้ย อ๋อมีแบบว่าเล่นม้าหมุน อุ้ยเครื่องเล่นแม่งแฟนตาซีมากทุกคนครับ นี่ก็สีชมพูนี่ก็สีเหลืองนะครับผมเนาะ อันนี้น่าจะเป็นโซนอาหารนะครับผมเอาไว้กินแบบอาหารอะไรเงี้ยมานั่งกินกันได้นะครับผมเนาะ อ๋อมีสีตรงสีแดงด้วยน่ารักอ่ะ โอ้ย เอาจริงนะก็แสบตาอยู่นะเอาจริง <laughs> แอบแสบตานะเนี่ยเอาจริงนี่อะไรเนี่ยไอหัวกะโหลกนี่คืออะไรเข้าไปดูซิ โอ้ นี่มันเขาวงกตนี่หว่าเขาวงกตมีห้องน้ำด้วย <laughs> เขาวงกตมีห้องน้ำโอเคนะครับ number number one นะครับผมเนาะ อ้าวทางตันอ่ะ เอาทางตันมีทางอื่นต่อไหมอ่ะหรือว่าเขาวงกตมีแค่นี้โอ้ยมีไปต่ออีกอ่ะดูสิเขาวงกตจะพาเราไปไหนเอ่ยเอาทางตันอ่ะ <laughs> อะไรวะเนี่ยทำไมมีแต่ทางตันทั้งนั้นเลยคุณพี่ ทำมาทำไมเนี่ยโอ้ my god ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าสีชมพูโซนสีชมพูนิดนึงอะไรเงี้ยก็ถือว่าบ้องแบลน่ารักดีนะครับผมเนาะ โอ้ยเราเดินไกลอยู่นะทุกคนครับโอ้ยเชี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 ย จะเฉียดหัวแล้วเมื่อกี้เนี่ย เกือบตายไหมนะคุณพี่ โอเคเราไปดูที่อื่นกันดีกว่านะครับผมเนาะของน้องมีนก็จะประมาณเท่านี้นะครับผมเนาะก็ถือว่าสวยนะจริงสวยแบบแฟนซีเหมือนอันเมื่อกี้เนี่ย <laughs> เอาจริงนะน้องมีนควรจะตั้งชื่อว่า Fancy Theme Park นะเหมือนของเมื่อกี้เนี่ยอันนั้นอันนั้นของโกโก้น่าจะเป็นเลเทปาร์คนะครับผมเนาะ <laughs> คือจัดอะไรก็ไม่รู้เลเทไปก่อนอย่างเงี้ยของใครเนี่ยซินเนอร์ซินเนอร์ theme park นะครับผมเนาะของน้องซินเนอร์นะครับอะไรเนี่ยเขาชื่อว่าอะไรนี่ Name is Kida very rice ฮะ Name is Kida Kinda เหรอเขาชื่อ Kinda Red Light <laughs> ภาษาอังกฤษกูตกแน่ๆเลยเอาจริง เบลอโอเคเบลอก็เบลอแล้วกันนะโอเคโอเคเบลอ แล้วก็อันนี้อะไรเบลอเหมือนกันนะครับผมเนาะ อ๋อแบบ วิอะไรเนี่ย roller coaster zone อ๋อเอาไว้แบบ roller coaster zone เหรอไหนดูซิอู้ เออเป็นโซนแบบ roller coaster เลยนะครับผมอย่างเช่นแบบว่ารางรถไฟทั้งนั้นเลยนะครับผมเนาะ oh my god รางรถไฟ oh my gosh รางเครื่องเล่นนะครับผมเนาะ มันมีแบ่งโซนแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ยเฮ้ยดูดีอะเนี่ยคุณพี่แอบดูดีอยู่นะ อันนี้ก็จะเป็นโซนสไลเดอร์นะครับผมเนาะเราไปดูอย่างอื่นดีกว่า อันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำนะครับ อะไรเนี่ย food zone โอ้ food zone นี่เหรอ โอ้ food zone ทำไมมืดจังวะ <laughs> food zone แอบมืดๆนะเนี่ยเอาจริงแทบมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับผมเนาะ เฮ้ยแต่ก็สวยนะ food zone อ่ะแต่ไม่มีที่กินข้าวกินอะไรเลยเหรอจริงต้องเดินมากินด้านนอกเหรอ อันนี้อะไรเนี่ย Drop Tower and much more คือแบบมีมีทั้ง Drop Tower และอีกมากมายนะครับผมเนาะ ดูซิอีกมากมายดูซิ โอ้โห มากมายเยอะจริงนะทุกคนครับ เอาจริงถ้าผมนั่งเครื่องเล่นทุกเครื่องเล่นอ่ะ มันไม่หมดหรอกทุกคนครับ <laughs> มันเยอะเกินไป แล้วจะใช้เวลาเยอะด้วย เอาจริง อุ๊ย อันนี้น่าเล่นว่ะทุกคน ผมคุ้นคุ้นเหมือนเคยเล่นนะ ไอ้เพิ่มคล้ายๆบันจี้จัมปะ ที่แบบว่ามันจะดึงแล้วมันก็แบบดึงปิ้วไปเลยอ่ะ ปล่อยไปเลยอะไรเงี้ย ผมคล้ายๆกันไง มันคุ้นๆอ่ะ โห มีหลายเครื่องเล่นนะครับ ที่ผมยังไม่ปลดล็อกนะครับผมเนาะ คือผมไม่สามารถวางได้นะครับ แต่สวยนะเนี่ย สวยอ่ะคุณพี่สวยอ่ะ ก็ดีกว่าเละเทะป้ากับเอ่อแฟนซีป้าอะไรเงี้ย เออ ก็ถูกดูดูดีขึ้นนะครับผมเนาะ อันนี้คือ อันนี้ก็สวยนะ มันเยอะด้วย ของมันเยอะ เยอะ เยอะจริง เยอะจริง เดินไปเดินมาถือว่าเยอะนะครับผมเนาะ เครื่องเล่นเยอะมาก ตรงนี้ก็มีรางรถไฟนะครับผม เป็นรถไฟคุณปู่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> เป็นรถไฟคุณปู่ อ๋อนี่ไงรถไฟคุณปู่ ผมเห็นแล้วรถไฟคุณปู่อยู่ตรงนี้นะครับผมเนาะ เฮ้ยน่ารักอะแม่งมีวิ่งวิ่งรอบทั่วทั่วสวนสนุกเลยเอาจริง ของผมนี่แค่วิ่งรอบไม่ถึงไหนนะ แม่งสุดแล้วเอาจริง มีแค่นั้นแหละ อะไรเนี่ย chill zone อ๋อเอาไว้โซนนั่งเล่นนะครับผมเนาะแบบโซนพักผ่อนอะไรเงี้ยคุณพี่ โอ้ทั้งหมดทั้งมวลก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ใหญ่อยู่นะทุกคนใหญ่อยู่นะ เดี๋ยวดูดิ ขอซูมออกก่อน โอ้ใหญ่นะ เออใหญ่อยู่นะครับผมถือว่าใหญ่นะเอาจริง แต่ถ้าแบบทำเสร็จแล้วเนี้ยมันจะสวยขึ้นนะเอาจริงนะ น่าจะสวยแหละถ้าทำเสร็จอะไรเงี้ย อ่ะโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมเนาะใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยล่ะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
響いてるのは君と僕のキス。二人分け合った傷を抱いて君のもとへ届くから。